ทางด้านของศปช.ค่ะก็ได้เร่งฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะพร้อมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีและก็นายกนะคะจะลงพื้นที่ในวันที่ 27-28 กันยายนนี้ค่ะ ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้รับรายงานสรุปจากศปช.ที่ได้ดำเนินการตามแผนการป้องกันจังหวัดภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือ รวมถึงรายงานแผนฟื้นฟูของจังหวัดเชียงรายจังหวัดหนองคายและก็จังหวัดอื่นๆค่ะ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยโดยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่รัฐบาลจะต้องนำมาประมวลหาข้อสรุปในเชิงป้องกันให้ครบถ้วนนายกก็ได้กล่าวนะคะว่าไม่เคยเจอปัญหาน้ำป่าพัดโคลนจำนวนมากเข้าเมืองแบบนี้มาก่อนซึ่งต้องวางแผนพร้อมเผชิญเหตุและก็ป้องกันภัยของชาติต้องรับมือกับอุทกภัย วาตภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะหากมีข้อสรุปที่ป้องกันภัยได้สรุปเป็นโมเดลก็จะเป็นต้นแบบในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเพราะหากเกิดอุทกภัยในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกจะได้มีแผนในการรับมืออย่างครอบคลุมในทุกจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยพร้อมกำชับนโยบายที่เคยสั่งการให้เร่งจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดลดขั้นตอนทางเอกสารให้มากที่สุดค่ะ
และในวันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทุกส่วน จะเดินทางไปยังอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามการช่วยเหลือประชาชน พร้อมประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการส่วนท้องถิ่นผู้แทนภาคต่างๆ ในพื้นที่เพื่อกำหนดทิศทางและหาข้อมูลสรุปนำมาเขียนเป็นแผนยุทธศาสตร์เพื่อรับมือกับการเกิดอุทกภัย และวาตภัยของประเทศอีกครั้ง โดยนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะพักค้างคืนที่จังหวัดเชียงราย และเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย พบประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาหลังการเข้าฟื้นฟูต่อไป ทั้งนี้ศปช.และทุกภาคส่วนราชการนะคะ ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากในสัปดาห์หน้าหลายพื้นที่ของประเทศไทยยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง หากเกิดวาตภัยหรืออุทกภัยฉับพลันจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ